สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีเลขต่องวดของพี่สมมาเว้าสู่ฟังครับผม ตัวเลขหรือความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับงวดที่แล้วเพิ่นฝันว่าได้จับกบ แต่เลขที่เพิ่นเขียนไว้ให้ยังบ่ออกแต่มันไปออกเลขที่เพิ่นตามต่องวดก็คือสี่แปดห้า เพิ่นได้โชคครับ เพิ่นได้ลอตเตอรี่ สามชุดชุดละสองใบ พี่สมครับถูกหวยครับแปดห้า งวดที่แล้วเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับกบเพิ่นก็ เขียนเลขให้หนึ่งเก้าเนาะหนึ่งเก้าเจ็ดเก้ามันก็ยังบ่ทันออกแต่เพิ่นว่ายังกับยังบ่ถิ่มเด้อ มางวดนี้ครับ เพิ่นก็ฝันเพิ่นก็เลยเอามาบอกสู่บ่าวหนองฟังเพิ่นบอกว่าลองพิจารณาเอา ผู้ใดสิว่าพี่ ฝันเป็นบ้าก็สร้างแต่ว่าพี่ฝันแล้วพี่ได้โชคพี่ก็ถือว่าพี่โอเคแล้วงวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันเห็นตาไข่ เนาะเพิ่นก็ให้บัดนี้เพิ่นก็ได้เลขสี่ สี่แปดห้า มางวดนี้ครับ ฝันเห็นตาไข่อีกครับงวดวันที่สองพฤษภาหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางความฝันมันก็แค่แนวทางเนาะ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ เพิ่นฝันเพิ่นบอกว่าตาไข่มากระซิบบอกเลขเพิ่น เพิ่นบอกว่า พี่นอนอยู่ ได้ยินแต่เสียงเล็กน้อย มาสะกิดข้างหู มาสะกิด สะกิดสะกิดไหล่พี่ พี่ก็ ลืมตาขึ้น อันนี้ในฝันเด้ แต่ว่าตานั่นชำเลืองไปเห็น ตาไข่ แต่ว่าแปลก เป็นหยังตาไข่ คือได้มาบอกเลข โตเก่า แต่สลับตำแหน่งกันครับ สลับตำแหน่งกันเพิ่นบอกว่าซื้อเลขแน่เด้อ เพิ่นบอกว่าสิ ห้าเก้าหกเพิ่นว่าสิ พี่ก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขสิออกหรือบ่ออกสิมาหรือจังใด แต่ว่าพี่ฝันเห็นแนวนี้เป็นหยังพี่จัง ฮู้ว่าเป็นตาไข่เพราะว่าเพิ่นบอกเพิ่นบอก กระซิบบอกว่าห้าเก้าหก พี่ก็ลุกขึ้น เห็นแต่เพิ่นยืนถือ ถือปากกา แล้วก็นุ่งโจงกระเบน ผมจุก เพิ่นบ่ได้คิดว่าเป็นไผเพิ่นว่าเป็นตาไข่ เพิ่นบอกว่า ตาไข่มาบอกเลขแท้ๆว่าซั่น หน้าก็สิม่อมๆแน่ดอกเพิ่นว่าหน้าสิดำๆม่อมๆแน่ เพิ่นว่ามันคือตาไข่บ้านบ่าวหนองเด้อเพิ่นว่า อ่ะก็ลองคิดพิจารณามันครับเด้อเลขพี่สมครับให้ต่องวดตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวคือ ห้าเก้าหก ห้าเก้าหกส่วนเลขเก่างวดที่แล้วถามว่าเพิ่นตามบ่เพิ่นก็ยังตามอยู่เด้อเพิ่นว่าให้แปะลงไว้นำแน่ เพิ่นว่าสินะให้แปะลงไว้นำ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นทักมาบอกเพิ่นบอกว่าเพิ่นถูกรางวัล ที่เท่าใดล่ะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามา บอกสู่ฟังอีกทีหนึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นถูกกับน้องใบเตยเพิ่นว่า รางวัลที่สี่บ่ ที่ว่าใบละ สองหมื่น น่ะ เพิ่นซื้อ เจ็ด เจ็ดแปดแปด แปดเจ็ดเจ็ด มันก็ไปถือ อัน เพิ่นว่ามันมันมันก็ไปถือรางวัล อยู่สองใบเพิ่นว่าสินะเพิ่นก็ได้เงิน สี่หมื่น เพิ่นว่า เพิ่นว่าอันน้องใบเตยให้โชคเพิ่นอ่ะก็ดีใจครับนำเด้อครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้บ่าวหน่องคุยกับเพิ่นอีกก่อนเพื่อเพิ่นมีฝันเพื่อเพิ่นมีหยังมาเว้าสู่ฟังนะ เอาลองคิดพิจารณาเลขพี่สมมันนะครับเด้อเพิ่นบอกว่าตาไข่กระซิบบอกเลขเพิ่นตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวเน้นๆก็คือห้าเก้าหก ตัวเดียวครับเน้นๆห้าเก้าหกเพิ่นบอกว่าที่ซื้อไว้ออกบ่ออกก็บ่เป็นหยังซื้อลอตเตอรี่ไว้มันสามารถออกได้หลายรางวัลเพิ่นว่าแม้กระทั่งสามตัวท้าย รางวัลข้างเคียงรางวัลที่สองที่สามที่สี่มันสามารถออกได้เบิด เพิ่นสิซื้อไว้เพิ่นว่า ก็แล้วแต่เด้อเพิ่นว่าแล้วแต่มัก เพิ่นว่าให้ไว้เป็นแนวทางอันนี้ก็คือว่าแล้วเนาะก็แล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งครับนะครับเด้อเลขตาไข่ครับตัวเดียวเม็ดเดียวกระซิบข้างหูบอกพี่สมครับห้าเก้าหก งวดที่แล้วบ่าวหน่องจุดได้ ถูก หกเก้า เก้าห้าหก แต่ว่ามางวดนี้มาบอกพี่สมแต่ว่าบอกสลับตำแหน่งครับเพิ่นว่าอบสิบอกจังไดก็สร้างเพิ่นก็สิซื้อหกกลับแต่ลอตเตอรี่เพิ่นสิซื้อตรงๆไว้ก็คือห้าเก้าหกเพิ่นว่า ส่วน ซื้อทั้งนอกน่ะเพิ่นสิซื้อแบบหกกลับไว้ ก็ลองพิจารณาครับเด้องวดวันที่ สองพฤษภาหกแปด ย่านมีหกอยู่งวดนี้ บ่แน่ครับมันก็เกิดขึ้นได้เบิดคำว่าตัวเลขเนาะเลขกลมๆมันหมุนได้ถ้าผู้ใด อยากให้บ่าวหน่องจุดธูปขอปู่ให้หรือว่า ถวายวาวถวายไก่ถวายน้ำ บอกบ่าวหน่องได้นะครับบ่าวหน่องยินดีทำให้ทุกคนครับ เพราะว่าหยัง บ่าวหน่องศรัทธา ด้วยใจครับไม่ใช่ศรัทธาแค่ลมปากครับ บ่าวหน่องบ่ใส่คำว่ายากสำหรับ เอฟ ซี เพราะว่าหลายหลายคนถามมาว่าบ่าวหน่องยากบ่บ่าวหน่องยากบ่ บ่าวหน่องบ่ใส่คำว่ายากกับหลวงปู่ครับ มีแต่ว่า ห้ามทำให้เต็มที่ เพราะว่าหยังเพราะเราศรัทธาครับ อ่ะ จังใดก็เอาสะดวกนะครับเด้ออยากให้บ่าวหน่องถวายวาวถวายไก่ถวายน้ำถวายมาลัยถวาย ทุกสิ่งทุกอย่างให้ปู่บ่าวหน่องเฮ็ดให้ได้เบิดครับ บ่าวหน่องบ่เกี่ยงครับขอแต่ว่าเราทำด้วยใจจริงเราทำด้วยใจศรัทธา ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม นะครับเนาะอ่ะลองคิดพิจารณาเลขพี่สมมึงนะครับเด้อห้าเก้าหกครับตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวฝันว่าตาไข่มากระซิบบอกเลขเพิ่น เพิ่นก็จะไปหาลอตเตอรี่ไว้เพิ่นสั่งไว้แล้วล่ะเพิ่นโทรสั่งไว้แล้ว ได้เท่าใดก็เอางวดวันก็ได้แปดห้าได้ ห้าหกใบ ก็ถือว่าโชคดีเพราะว่า สี่แปดห้ามันเป็นเลขเก่าเนาะมันเป็นเลขเก่าเพิ่นเพิ่นก็นำของเพิ่น เพิ่นก็ได้โชคครับ นี่แหละครับคน พูดถึงพี่สมนะเป็นคนถูกหวยบ่อยคนหนึ่งนะ สำหรับบ่าวหน่องนะที่เห็นเห็นมาพี่สมเป็นคนถูกหวยบ่อย คนหนึ่งหลักๆเลย แต่ว่าเลขเพิ่นค่อนข้างสีบ่งามแล้วก็เลขเพิ่นค่อนข้างจะ ซ้ำๆโตเก่าๆ แต่ก็ ยังได้โชคอยู่ อ่ะก็ลองพิจารณาครับเด้อ ห้าเก้าหกครับเลขพี่สมตัวเดียวเม็ดเดียว เป็นหยังเว้าเลขตาไข่แต่ว่ามานั่งอยู่หลวงปู่ นั่งใช้ก็ได้ครับ ให้หลวงปู่เสริมบารมีขึ้นไปอีกครับ บางคนว่าเว้าเลขตาไข่ไปหยังมานั่งอยู่ต่อหน้าปู่ ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับตาไข่ก็ศักดิ์สิทธิ์ ตอนแรกก็คิดอยู่ได้ว่าจะเอาตาไข่มาไว้นี่ คิดไปคิดมาโอ๊ยบ่เป็นหยังดอก มันสิยากเฮ็ดขึ้นมาอีกมันก็สิยากเนาะ เอาตาไข่ไว้บ้านนั่นล่ะเอาไว้ถ้า อันเล่นอยู่บ้านเอาไว้ถ้าปกปักรักษาอยู่บ้าน นะครับเนาะอ่ะจะได้ก็ลองพิจารณาครับเด้องวดวันที่สองพฤษภาคมหกแปด เลขพี่สมครับ ห้าเก้าหกตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวเน้นๆก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาขอบุญบารมีหลวงปู่สวงที่บ่าวหนองนางอยู่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นตามนั่งสมาธิตัว แล้วก็ตาไข่เนาะ ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานที่เพิ่นนับถือขอให้ทุกคนจงมีโชคสาธุสาธุ ก็อย่าลืมนะครับเด้อศรัทธามีบารมีเกิด ผู้ใดอยากให้บ่าวหนองถวายน้ำเอ็มร้อยปุเอถวายน้ำปูหรือว่าอยากให้บ่าวหนองซื้อของเล่นถวายตาไข่ซื้อชุดทหารถวายตาไข่ซื้อของเล่นถวายตาไข่บ่าวหนองก็ยินดีทำให้นะครับ บอกเกียงครับก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สองพฤษภาคมหกแปด คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้าน เป็นเศรษฐีใหม่ สุผู้สุคนครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ